ก็สวัสดีครับ จากร้านชอชัยโยเครื่องครัวสแตนเลสนะครับ วันนี้เราก็มามารีวิวกันครับ เป็นเตาแก๊สสามหัวเตานะครับผม เตาแก๊สสามหัวเตามีรางน้ำมีที่วางเครื่องปรุงด้านหลังนะครับผมเอ้ยไม่ไม่มีที่วางเครื่องปรุงโทษทีครับ เป็นมีรางน้ำมีก๊อกน้ำในตัวครับสองจุดนะครับ อ่ารุ่นที่วางเครื่องปรุงจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งครับผมอ่า ตัวนี้เราจะมาแนะนำเป็นรุ่นสามหัวเตาครับอ่า หัวเตาก็เป็นหัวเตา เค บี ห้า เหมือนเดิมครับ หัวเตา เค บี ห้า High Speed ครับ ก็จะมีไฟล่อ ให้ทุกตัวครับ ไฟล่อ มีไฟล่อ ไฟเร่งครับ มีชุดวาล์วให้อย่างละ สองตัวครับ มีถาดรองรับหัวเตาครับ มาตรฐานจากร้านของเรานะครับ ถาดรองรับหัวเตาครับผม มีหน้ากากครับ หัวเตาเราเป็นชนิดหน้ากากถอดได้ครับ service ได้ซ่อมได้ครับผม อำนวยความสะดวกให้เวลาซ่อมบำรุงพวกชุดวาล์วพวกนี้เวลาเปลี่ยนครับ สะดวกสบายครับ โอเค เหมือนกันครับรุ่นธรรมดารุ่นนี้ก็มีเหมือนกันครับผม ก็เป็นหน้ากากมีอะไรเหมือนกันแตกต่างก็คือมีเตาหน้าเรียบครับผม แต่ตัวนี้เป็นเตา เชิงอุตสาหกรรมนิดนึงครับใช้งานหนักๆก็จะมีรางน้ำให้อำนวยความสะดวกให้เชฟครับผม มีก๊อกน้ำสองตัวครับผม ก็ตัวนี้เป็นรุ่นขาปรับระดับครับ ตัวนี้ปรับระดับได้ครับ ใช้ในกรณีที่พื้นไม่สม่ำเสมอก็ปรับได้ครับ ก็จะมีสองแบบครับ เป็นแบบ รุ่นขาปรับระดับแล้วก็เป็นจุกยางครับ ข้อดีข้อเสียก็แตกต่างกันไป จุกยางก็จะให้ความหนึบหน่อยครับผม แต่ข้อเสียก็คือกรณีที่พื้นไม่สม่ำเสมอนี่ก็จะปรับยากนิดนึงต้องหาอะไรรองเอาครับผม แต่ตัวนี้ก็คือ จุดดีก็คือมันปรับระดับได้ แต่ข้อเสียก็คือมันจะ ไม่หนึบเท่าไหร่ เวลาไม่ยึดเกาะ เวลาชนในนั้นก็จะเคลื่อนที่ได้ครับ แล้วก็สามารถทำให้พื้นเป็นรอยได้ครับ เวลาเรายกเวลาเงี้ยครับ ก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งด้านหลังของเราก็จะเป็น ท่อเดนน้ำทิ้งเราจะเป็นชนิดเป็นท่อสแตนเลสครับกึ่งเกลียวครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวข้อต่อเกลียวใน พี วี ซี นะครับ ขนาดสองนิ้วก็คือ สามารถหมุนเข้าไปเลยนะครับผม ก็เป็นการต่อที่ผมคิดว่าน่าจะจะดีครับ สามารถ ใช้งานได้เลย ก็ไม่ใช่ชนิดสวมหรืออย่างนี้ครับ น้ำเนี่ยไม่ไม่มีโอกาสหยดเลยครับ ถ้าอย่างเงี้ย ผมน่าจะเป็นมาตรฐานยกระดับขึ้นมาได้ครับ กึ่งเกลียวอย่างดีครับ อันนี้ก็เป็นจุดเด่นของร้านของเรานะครับ ก็สนใจไงก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับ โอเคกึ่งเกลียวสวยงามเลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นข้องอ สามารถต่อสายอ่อนได้เลยครับผมเป็นสแตนเลสเหมือนกันนะครับผม ใส่ก๊อกติดผนังครับผม ก็สนใจไงก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับที่ร้าน Ch.Chaiyo เครื่องครัวสแตนเลสของเรานะครับร้านของเราก็ตั้งอยู่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ เบอร์ติดต่อก็ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ สอง หรืออีกเบอร์หนึ่งก็ ศูนย์ หก สี่ สาม สาม สี่ สี่ แปด หก ศูนย์ ครับผม จะเป็นชุดครัวโรงแรมครัวร้านอาหารครัวบ้าน ครัวภัตตาคาร ก็ได้หมดครับติดต่อเข้ามาครับ โอเคนะครับขอบคุณมากครับเอาไว้รีวิว ชิ้นงานอีกตัวหน้าครับถ้ามีครับผมจะ มารีวิวให้ดูใหม่ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ